สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บเดียวนะครับ
ประทับใจครับ
ประทับใจค่ะ
โอเคเลยครับ โอเคดีครับ
รู้สึกประทับใจในการบริการในครั้งนี้นะครับ
น้องแจ็คเขาบริการดีครับ
ดีครับ คุณแจ็คดูแลดี
น่ารักมากบริการดีค่ะ ประทับใจ
โอเคครับประทับใจมากครับน้องแจ็คเนี่ย
เหมือนก็เหมือนเด็กเลยครับ ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลย
เป็นไงบ้างครับพี่ปาน
บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด มาเลยครับน้องแจ็คแป๊บเดียวจัดให้แต่งรถลูกค้ารถตัวเองครับผมขอบคุณมากครับ
รถ test drive ไมล์หลักร้อย มีที่ไหน มีที่นี่เลย Ford rma ราชพฤกษ์พระราม ห้า และรับส่วนลดจุกๆไปเลยเมื่อออกรถกับแจ็คแป๊บเดียว ได้ส่วนลดไปเลย สองแสน บาทสำหรับรุ่น Raptor สามจุดศูนย์ วี หก สีส้มคันนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน แจ็คไม่ขาย ขายเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ Raptor คันสีส้มคันนี้ เดี๋ยวมาดูครับว่าออปชันในรุ่นนี้เนาะที่เป็นรถ test drive เนี่ยมันยังไม่มีการตัดสเปคออกนะครับ และความคุ้มค่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับรุ่นนี้เป็น Raptor สามจุดศูนย์ วี หก สามจุดศูนย์ ลิตร twin turbo แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า มาพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มาเก็บเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับ และคันนี้พูดตรงๆเลยเป็นรถ test drive แต่ไมล์เพียงหลักร้อยต้นๆเท่านั้น คุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับ ในรุ่นนี้แน่นอนครับ สเปคที่มันยังไม่ได้ตัดออกก็คือในส่วนของเซ็นเซอร์หน้านะครับ ที่เป็นข้างหมดหน้า หก จุด หลัง หก จุด มาพร้อมกับระบบช่วยจอดรถที่ลูกค้าฝันหาใฝ่ฝันอยากได้มันนะครับไอในคันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดออกนะครับ แล้วก็กล้องหน้าครับที่เป็นกล้องหน้า สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้นะครับ ช่วยให้เรามองไปลุยออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยครับ กล้องหน้าเนี่ยช่วยได้ดีมากๆเลยนะครับ ไฟหน้าความพิเศษของมันก็คือไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับ ไฟของมันสามารถเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยเมื่อเราหักเลี้ยวเนาะ แต่ความเร็วต้องเกิน สี่สิบ นะครับ ไฟเขาจะเลี้ยวตามโค้ง และถ้าใช้ความเร็วไม่เกิน สี่สิบล่ะครับ ก็จะมีไฟดวงเล็กตรงนี้ช่วยส่องสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยให้ด้วย แจ๋วมากๆเลย และไฟหน้าเนี่ย จะปรับความเข้มของแสงให้เองด้วยนะครับ เมื่อเราใช้ความเร็วสูงเนาะ และและถ้าเราเดินทางตอนกลางคืนเนี่ย มันดีมากๆเลยนะครับสำหรับไฟหน้าตัวนี้ และที่สำคัญถ้ามีรถวิ่งสวนมาเขาลดแสงไฟให้เองด้วยนะครับ เป็นไงครับ ไฟหน้าแจ๋วนะครับ ด้านข้างนะครับ ล้อที่มาให้จากโรงงานเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ รัดด้วยยาง บี เอฟ Goodrich สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับ ดอกหนาๆเต็มๆ และที่สำคัญครับ บี เอฟ รุ่นนี้ยางโคตรเงียบเลยนะครับ ใส่ในรุ่น Raptor คันนี้เจ๋งไปเลยนะครับ ในส่วนของภายในแน่นอนยังคงเป็นเป็นเอกลักษณ์ของ Raptor สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับ เบาะเดินด้ายสีส้มนะครับ หน้าจอกลางรองอ่ารองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ และที่สำคัญตัวนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ เนาะ มีในส่วนของ จี พี เอส มาให้ในตัวนะครับ แท่นชาร์จไร้สาย ไฟ Ambient Light โหมดการขับขี่ทั้งหมด เจ็ด โหมด แล้วก็มีโหมด โฟร์ เอ ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญคันนี้ได้เครื่องเสียงเป็น บี แอนด์ โอ ทั้งคันนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มค่าสำหรับ Raptor สามจุดศูนย์ คันนี้ มันคุ้มค่าตรงที่ ระบบถอยจอดก็มีนะครับ ระบบเตือนกันชนด้านหน้าและข้างหลังก็มีนะครับ โอ้โห ถ้าข้างหลังเนี่ยเราถอยอยู่ใช้ความเร็วไม่เกิน สิบสอง กิโลเมตรเนี่ยครับ ถอยไปเขาจะเบรกให้เองอัตโนมัติ ข้างหน้าใช้ความเร็วไม่เกิน ห้าสิบ เขาก็เบรกให้เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี เป็นเอกลักษณ์ของ Raptor นะครับ ท่อเป็นท่อคู่ของ Raptor นะครับ ที่สำคัญมันปรับเสียงโหมดได้ด้วยนะ ปรับเสียงได้ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ พวงมาลัยก็ปรับได้ สาม โหมด โช้คก็เป็นโช้คไฟฟ้าปรับได้ทั้งหมด สาม โหมดนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ เบามากๆเลยสำหรับฝาท้ายของ Raptor คันนี้ แล้วก็มีในส่วนของปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับ เป็นไงครับ liner ดูครับยังเงาวิ่งอยู่เลยนะครับ คันนี้รถ test drive ไมล์เพียงหลักร้อยต้นๆนะครับสำหรับลูกลูกค้าที่สนใจนะครับ อย่างที่แจ็คบอกตอนต้นคลิปไปเลยนะครับ รับส่วนลดไปเลย สองแสน บาทสำหรับเจ้า Raptor สีส้มคันนี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ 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 หนึ่ง ครับ แต่งรถลูกค้าให้เหมือนรถตัวเอง by แจ็คแป๊บเดียวสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ